รสมือเมียมื้อนี้แปลงของเหลือให้เป็นของหรอย
เห็นแล้วก็รู้เลยว่าอร่อยแน่นอน
เมนูอะไรนี่มันคือสุกี้แห้ง
เครื่องแน่นมาก
ชาติน่ากินนี่
น้ำจิ้มที่เรากิน
สุกี้โบราณกับสุกี้กวางตุ้งผสมกัน
น้ำจิ้ม two in one
ซีช่วยพันนี้เห็นแล้วชอบเลยบอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยจริงอยากให้ลองทำตาม
ต้องรีบแชร์เก็บเอาไว้แล้วลองทำดูจะได้รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
อือหือมันเป็นลูกชิ้น ปลา
อุ้ยของโปรด
ไส้ชีสด้วย
มีชีสด้วยมั้ย
สอดไส้ชีสยิ่งโปรด
ชีสกำลังสุกี้โบราณ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เฉพาะเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าเนื้อกุ้งเท่านั้นมันสามารถใส่เป็นลูกชิ้นต่างๆที่คุณชอบนะ จิกัว
อันนี้ก็ชอบ
ชอบเพ่นี้
ใช่แล้วครับพี่ชายของอร่อยใครก็ชอบ
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
ทัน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 วันนี้อาหารจานเดียวของรสมือเมียเป็นอะไรเอ่ยควันฉุยเชียว วันนี้นะครับรสมือเมียของเรามีสุกี้แห้งหรือว่าสุกี้ยากี้ฮะ
อืม
แบบว่า สุกี้โบราณอะไรแบบนั้นนะเอาของที่เหลือจากการกินปิ้งย่างแล้วก็หม้อไฟมื้อก่อนที่เพื่อนๆมาที่บ้านจริงๆเครื่องมันก็แทบจะเหมือนกันเลยนะมีข้าวโพดอ่อนมีผักบุ้งผักต่างๆวุ้นเส้นแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆลูกชงลูกชิ้นกลายมาเป็นสุกี้แห้งอันน่ากินมาก
ส่วนผสมแรกของเราในวันนี้คือ
ไข่ที่เราจะใส่
ต้องใช้กี่ใบครับพี่ชาย
กี่ใบก็ได้ตามชอบสองใบว่าเท่าทุนตีให้เข้ากันจากนั้นก็เติม
น้ำจิ้มโบราณ กับน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้ง
เติมน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งลงไป
เวลาเราไปกิน สุกี้แห้งร้านไหนที่เป็นกลิ่นโบราณ มันจะแบบดูชื่นใจ
ตามด้วยสูตรโบราณแล้วคนให้เข้ากันอีกรอบ
ปริมาณที่ใส่ดูจากไข่ที่เราใช้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับพอเตรียมไข่เสร็จแล้วก็วางพักเอาไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน
ทำไมต้องร่อนด้วยนะครับ
น้ำมันจะได้เคลือบผิวกระทะทั่วๆเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้เหลืองหอม
เป็นสมุนไพรที่ใช้ในทุกเมนูจริงๆ
แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ที่เรามีลงไป
พวกเนื้อสัตว์ ของเหลือจากวันก่อน เพื่อนมากินสุกี้ที่บ้าน
นี่มันเนื้อหมูชาบูใช่ไหมครับพี่ชาย
ใช่แล้วเป็นเนื้อหมูสไลด์ที่เหลือจากปาร์ตี้ชาบูวันก่อนเอามาทำมันนี่ดีว่าทิ้งไอ้เสียของ
อุ๊ยยังมีลูกชิ้นน่าอร่อยอีกเพียบ
ลูกชิ้นพวกนี้เอาไปอุ่นในไมโครเวฟมาก่อนรอบหนึ่งก่อนจะเอาลงมาผัดเพื่อให้มั่นใจว่าสุกแน่นอนตามด้วยข้าวโพดอ่อน
คือเราต้องใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนใช่ไหมครับ
มันแหละเพราะไม่อย่างนั้นผักของเราอาจจะสุกไม่ทั่ว
เข้าใจแล้วครับ
ผักกาดขาว
นี่ก็ผักแข็งสุกยากใส่ไปก่อนเลย
ผัดต่อไปจนกว่าผักจะสุก
พรุ่งนี้ก็สุกเพราะวันนี้พฤหัส
ล็อกเหลาๆปรุงรสด้วยน้ำมันหอยมากน้อยตามชอบเติมน้ำสะอาดลงไปนิดสุกี้ของเราจะได้ไม่แห้งเกินไป
แล้วผัดต่อไปจนเข้ากันใช่ไหมครับพี่ชาย
แล้วก็เอาไข่ที่เราเตรียมเอาไว้เทใส่ลงในกระทะ
เราต้องแยกส่วนไข่กับส่วนผักเอาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
จริงๆก็แล้วแต่สะดวกแต่บ้านเราชอบแบบนี้เพราะรสสัมผัสของไข่ที่ได้มันยังมีความเป็นไข่ไม่ถูกกลบจนลืมไปว่าเราใส่ไข่ลงไปด้วย
คือยังให้ทุกอย่างโดดเด่นเป็นตัวเองอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เลย
ร่วมด้วยช่วยกันคือรางวัลของคนกิน
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่วุ้นเส้นลงไปผัด
อุ๊ยน่ากินมาก
เครื่องลุยเม็ดบอกเลยว่าจานนี้อร่อยไม่ธรรมดาเครื่องแน่นจุกๆปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำจิ้มสูตรโบราณและน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้ง
สีสันชวนหิวมากเลยครับพี่ชาย
เมื่อได้กลิ่นหอมๆลอยออกมาเลยแล้วก็ถึงคิวของผักบุ้ง
ผักบุ้งช่วยเพิ่มกากใยและบำรุงสายตา
รู้ได้ปรือ
และพี่บ่าวเคยเห็นเต่าตัวไหนมันใส่แว่นไหมล่ะครับ
มันก็จริงเที่ยงไม่ออกเลยของดีๆแบบนี้ใส่ลงไปเยอะ
สาบานได้ไหมว่านี่คือของเหลือ
ๆของเหลือไม่ได้แปลว่าของไม่ดีแต่อยู่ที่การเอามาใช้
คือถ้าใช้ถูกที่เราก็จะได้ของดีของอร่อยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็น ผักชี
ตักใส่จานแล้วโรยผักชี
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่บอกได้เลยว่าเห็นแล้วหิว
เหนื่อยแล้วนี่ก่อนเสิร์ฟขอโรยงาคั่วอีกเล็กน้อยเพื่อความสวยงามเป็นอันเสร็จพิธี
น้ำจิ้มที่เรากินในวันนี้ก็คือ
สุกี้โบราณกับสุกี้กวางตุ้งผสมกัน
เห็นความ เป็น layer ของมันนะฮะสองชนิดแล้วเวลาเราจะกินก็คนไป ในรสชาติที่กลมกล่อมพอดี กลิ่นมัน นี่อันนี้อะไรหมูหรือไก่ลองดู อืม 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 วุ้นเส้น ที่อุดมไปด้วยไข่ สุดๆ อืม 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 อืมสุดๆเลย อืม อันนี้ลูกชิ้น ปลา
ไส้ชีสด้วยนะ
มีชีสด้วยมั้ยอืม
อืม
อืมจริงด้วยอืมชีสทะลักอย่างนี้ชีสทะลัก ฉะนั้นสุกี้โบราณ ไม่จำเป็นจะต้องใส่เฉพาะเนื้อหมูเนื้อไก่ หรือว่าเนื้อกุ้งเท่านั้นมันสามารถใส่กันพวกเนี่ยลูกชิ้นต่างๆที่คุณชอบได้ ดีงาม จิกัว อร่อย อืม อืม ปวดอ่อน เสร็จ อืม สุดๆรสมือเมียอร่อยอีกแล้ว
ใครชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ผู้กินกับ